เจ้าหน้าที่รักบ้านเกิด .com ค่ะ วันนี้นะคะพาท่านผู้ชมมาอยู่กันที่ศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงคนริมทางค่ะ ที่ตำบลหนองบอนนะคะอำเภอบ่อไร่จังหวัดตราดค่ะ วันนี้นะคะจะพาท่านผู้ชมมาพบกับครูเปียกค่ะ คุณสุทธิพงษ์มาลิกุลนะคะ สวัสดีค่ะครูเปียกแหมเรียกซะแบบว่ามีรอเรือด้วยนะคะ
สวัสดีครับ <laughs> ครับ
วันนี้นะคะครูเปีย
ครับ
กจะมีในเรื่องของการเลี้ยงไส้เดือนมาบอกเรากันด้วยนะคะสำหรับใครที่สนใจกับการเลี้ยงไส้เดือนค่ะ
ครับ ครับผม
ค่ะ ต้องถามนิดนึงนะคะว่าการเลี้ยงไส้เดือนตรงนี้เป็นไส้เดือนอะไรคะ
เป็นไส้เดือนสายพันธุ์แอฟริกันครับเขาเป็นไส้เดือนที่ออกลูกได้ง่าย
อืม ค่ะ
และเขากินอาหารเก่งเหมาะสำหรับที่จะเลี้ยงเป็นเชิงพาณิชย์
อ๋อ ค่ะ
แต่ถ้าเกิดเรามองนึกถึงไส้เดือนไทยเลี้ยงแล้ว เขาออกลูกน้อยและกินอาหารน้อยไม่เหมาะสำหรับที่จะเลี้ยงเพื่อการเป็นการพาณิชย์นะครับก็ไส้เดือนไทยก็ปล่อยให้เขาอยู่ตามธรรมชาติของเขาไป
อืม ค่ะ
ครับผม
คราวนี้การเลี้ยงค่ะครูเปียกค่ะการเลี้ยงเนี่ยต้องมีอะไรบ้างคะแล้วก็ต้องเลี้ยงอย่างไรคะ
การเลี้ยงไส้เดือนครับมันเขาไส้เดือนในอาหารเขาคืออินทรีย์วัตถุทุกชนิด
อาใช้ได้หมด
ครับใช้ได้หมดแล้วสมมติที่บ้านเราเลี้ยงสัตว์อะไรมูลของเขาก็สามารถใช้เลี้ยงไส้เดือนได้หมดเลยแต่อย่างที่นี่เราทำโรงเห็ดครับ
อ๋อ ค่ะ
ทีนี้ก้อนเห็ดเก่าๆเนี่ยใช่ครับ
นี่เลย นี
ก้อนเก่าเราก็มาเลี้ยงเขานะครับก็เพียงแค่เราก็ใส่ขี้เลื่อยเก่านะครับ
่ อืม
มีขี้เลื่อยเก่าใส่ลงไปครับ
นี่
แล้วก็มีลำบ้างไม่ต้องเยอะนะครับมีลำมีมูลสัตว์ที่เรามีที่นี่จะมีมูลหมู
ค่ะ ค่ะ
กับมูลไก่ค้างปีครับแล้วก็ผสมเสร็จแล้วก็คัดเลือกครับตัวพ่อแม่พันธุ์เขา นะครับ เขาดูง่ายครับเพราะไส้เดือนเขาเป็นเพศเดียวอยู่ในตัวเดียวกันครับเขาสองเพศอยู่ในตัวเดียวกันตัวผู้ตัวเมียอยู่ด้วยกัน
ดูยังไงคะ อืม ค่ะ
นะครับเนี่ยจะดูง่ายแล้วก็คัดเขาครับอย่างหนึ่งกะละมังถ้าเกิดเลี้ยงที่บ้านหนึ่งกะละมังเนี้ยใส่พ่อแม่พันธุ์ไปสัก ครึ่งกิโลก็เลี้ยงครึ่งกิโลครับ
ครึ่งกิโล ค่ะ
คือสักเดือนนึงเนี่ยจากสีขาวๆอย่างเงี้ยจากขี้เลื่อยสีขาวๆสักเดือนนึงก็จะเป็นสีดำๆอย่างในแปลงใหญ่อย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
ทีนี้ช่วงเราเลี้ยงไปในสักพักหนึ่ง
เทียบ
เรามีเศษผลไม้เก่าๆมีเศษผลไม้ที่แบบเราเหลือใช้ ที่เน่าๆที่เสียก็มาให้ไส้เดือนทำเป็นปุ๋ยได้เลยครับ
ค่ะ
มันอย่างที่นี่ก็จะใช้เปลือกกาแฟใช้ชมพู่ใช้ขนุนใช้ฝรั่งที่มันทิ้งๆเราก็มาใส่เขาก็แปรรูปให้เป็นปุ๋ยให้เราได้ครับ
ค่ะเท่านี้เองนะคะเราก็จะได้เป็นปุ๋ยขี้ไส้เดือนแล้วค่ะเรียกว่าคุณภาพนี่
ง่ายๆครับผม
100% เลยนะคะแล้วก็ใช้ประโยชน์ได้มากมายหลากหลายกันเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นการปลูกพืชนะคะหรือว่าใช้เป็นปุ๋ยกับพืชผักสวนครัวไม้ดอกไม้ประดับเพาะปลูกเพาะกล้าได้ทุกอย่างนะคะ
ครับ ได้เลยครับได้ ได้ครับ
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องดีๆนะคะที่สามารถทำกันได้ค่ะวันนี้นะคะทางทีมงานรักบ้านเกิดค่ะก็ต้องขอขอบคุณครูเปียกนะคะที่นำในเรื่องของการเลี้ยงไส้เดือนมาบอกเรากันค่ะ แล้วก็ข้อมูลนี้นะคะ สามารถเข้าไปดูกันได้ที่เว็บไซต์ของrakbankerd.com ค่ะสำหรับวันนี้ค่ะดิฉันและก็ครูเปียกนะคะ ต้องลาท่านผู้ชมไปแล้วพบกันในโอกาสต่อไปค่ะ วันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ